สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้เราก็อยู่ในสกู๊ป Godzilla กับไคจูในจักรวาลภาพยนตร์ Godzilla นะครับ ในคลิปนี้จริงๆแล้วคลิปนี้ผมกะว่าจะไม่ทำนะแต่ว่า ก็แหละมันในหนังภาคเนี่ย Destroy All Monsters เนี่ยมันเป็นภาคที่มีการยำเอาสัตว์ประหลาดของโตโฮหลายตัวมารวมกัน และไอ้พวกตัวหลักผมก็ได้เล่าแยกไปแล้วนะครับแล้วมันก็เหลือตัวกระปิดกระปอยอยู่สี่ตัวครับตอนแรกก็เอ๊ะมันดูไม่น่าจะนี่อะไรแต่ท้ายก็เอามาเล่ากันเห็นมีคนขอกันอยู่นะครับ ก็ขอเกริ่นก่อนครับ Destroy All Monsters เป็น Godzilla ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นหนังที่ว่าด้วยไคจูหลายๆตัวเนี่ยของโตโฮอยู่ในเกาะสัตว์ประหลาดแล้วก็โดนเอเลี่ยนควบคุมนั่นแหละและให้มาทำลายล้างโลกและพอมนุษย์ เอาสัตว์ประหลาดไคจูหลายกลับมาอยู่ในอานัตได้เหมือนเดิมแล้วฝั่งเอเลี่ยนก็ได้ส่งคิงกิโดล่ามาสู้กับไคจูทั้งหมดนี่ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับเอาสัตว์ประหลาดทั้งหมดมารุมกระทืบคิงกิโดล่านั่นเอง ซึ่งสัตว์ประหลาดในเรื่องนะครับก็มีหลายตัวด้วยกันซึ่งตัวที่เล่ามาแล้วก็ ไปตามดูในคลิปเก่าๆครับอย่างพวก Godzilla ลาดอนแองกิลัสมอทรามินิล่าเอ่อคุมุงกะ คิงกิโดล่าคามาคุรัสครับพวกนี้ผมเล่าคลิปแยกไว้แล้วก็ไปตามดูได้ ในคลิปนี้ก็จะเป็นสี่สัตว์ประหลาดที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้เล่านะครับ ก็เริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับนั่นคือตัว Gorosaurus นะครับ Gorosaurus ก็เป็นไคจูประเภทไดโนเสาร์นะครับโผล่ในหนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชื่อเรื่อง King Kong Escape นะครับเป็น King Kong เวอร์ชันญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งตัว Gorosaurus นั้นมีความสูงแค่ สามสิบห้า เมตรครับตัวเล็กกว่า Godzilla เยอะอยู่นะครับ ซึ่งลักษณะของตัว Gorosaurus เนี่ยจะเป็นสีเทาทั้งตัวครับและบางทีในบางฉากสีมันออกโทนแบบเขียวๆเข้มๆนิดหน่อยนะครับ ซึ่งลักษณะของตัว Gorosaurus เนี่ยก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่มีแผงหลังเป็นหนามเล็กๆเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมไปข้างหลังเหมือนเหมือนฟันซี่ฉลามนะครับ ยาวไปจนถึงหางนั่นเองนะครับ มีขาที่แข็งแรงแขนสั้นแบบไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วก็มีหัวที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับลำตัว แต่ในส่วนของทักษะของมันนี่เอาจริงๆนะ ทักษะที่โดดเด่นของตัว Gorosaurus ยิ่งใน Destroy All Monsters จะเห็นมาเห็นได้ชัดเลยคือตอนที่มันกระโดดท่าจิงโจ้เตะหลังคิงกิโดล่าล่วงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนสู้กับคิงกิโดล่าคือสัตว์ประหลาดทั้งทุกตัวเนี่ยจะเหมือนเป็นตัวล่อให้คิงกิโดล่ามันเหมือนแบบไม่ทันสังเกตด้านหลังอ่ะแถม Gorosaurus ก็ตัวเล็กด้วย พอ Gorosaurus แบบอ้อมไปจุดบอดข้างหลังที่มันมองไม่เห็นมันก็ใช้กระโดดจิงโจ้ทีปุ้งคิงกิโดล่าล่วงไปแล้วจากนั้นก็เป็นการลุมตีนยำตีนคิงกิโดล่าเป็นภาพที่คิงกิโดล่าโคตรน่าสงสารเลยครับคือแบบ โดนเหยียบหัว <laughs> ซึ่งเอาจริงอะร่างกายของ Gorosaurus มีความแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับสัดส่วนเผลอๆถ้าเกิดสมมติเอาให้มันมีขนาดไซส์เดียวกับ Godzilla เผลอๆแรงตีนมันแรงกว่า Godzilla เยอะแน่นอนครับ และนี่คือข้อมูลคร่าวๆของตัว Gorosaurus นะครับ สัตว์ประหลาดตัวต่อมานะครับนั่นคือตัว Manda นั่นเองตัว Manda นะครับเป็นมังกรทะเลไคจูปรากฏตัวครั้งแรกในหนังของโตโฮปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในชื่อเรื่อง เอทรากอนนะครับน่าจะอ่านนี้นะ ซึ่งตัว Manda เนี่ยในยุคโชวะมันมีความ สูง สิบ เมตร ส่วนในยุคมิเลเนียมในภาค Final War มันสูง สี่สิบ เมตร ส่วนความยาวเนี่ยมันเป็นมังกรตัวมันต้องยาวมากๆในโชวะมันยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนในยุคมิเลเนียมเบิ้ลสองเท่าเข้าไปมีความยาวมากถึงสามร้อยเมตรนะครับแต่ก็ยาวน้อยกว่าชิน Godzilla นะที่มีความยาวสามร้อยสามสิบสามเมตร ซึ่งตัวลักษณะของ Manda เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับมังกรตะวันออกนะครับ ก็คือตัวยาวมีสีขามีเขาบนหัวนะครับ ซึ่งจุดกำเนิดของตัว Manda ในเอตรากอนนั้นนะครับเท่าที่อ่านมาก็คือมันเป็นเหมือน guardian ของอาณาจักรมูเป็นทวีปมูเป็นทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำคล้ายๆกับแอตแลนติสนะครับ ซึ่งวิธีที่จู่ๆมันที่มาที่มันมาเป็นผู้พิทักษ์ได้ก็ไม่ได้ระบุนะครับ ซึ่งยิ่ง Manda ใน Final War ยิ่งไม่ระบุใหญ่เลยคือจู่ๆมันก็เป็นเหมือนไคจูบนโลกที่หน่วย กองกำลังพิทักษ์โลกอะไรนั่นน่ะปราบง่ายๆเลยครับ ส่วนทักษะของ Manda Manda ไม่มีอาวุธอะไรเป็นพิเศษนะครับนอกจากว่าคือใช้ตัวที่เป็นงูเนี่ยโอบรัดศัตรูเหมือนงูนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในวะตอนอยู่ในน้ำมันจะว่ายน้ำเร็วมากแต่พออยู่บนบกแม่งช้ามากๆเลยครับ แต่ในวิดีโอเกมนั้น Manda สามารถพ่นไฟได้นะครับแต่ในหนังมันมันไม่ได้พ่นเลยมั้ง ซึ่งเราจะมาดูดีไซน์ของ Manda ครับเห็นอย่างนี้ Manda มีถึงสามดีไซน์เลยนะครับแบบแรกก็คือ The Shodai Manda นะครับซึ่งแบบเป็นดีไซน์ที่ผมว่ามันเท่ดีนะ แบบที่คลาสสิกแล้วมันดูเท่มากๆเพราะมันมีลักษณะของความเป็นมังกรอ่ะและตามันดูน่ากลัวดี ก็อย่างที่บอกตัวโชได Manda เนี่ยก็คืออ้างอิงแต่ตัวมังกรตะวันออกก็คือมีลักษณะเหมือนงูยาวนะครับมีส่วนที่คล้ายเหมือนผมเหมือน เหมือนขนเหมือนขนจากด้านหลังอ่ะยาวลงมานะครับแบบมังกรจีนเลยแล้วก็จะมีโหนวดตรงปลายจมูกมีเขาสองเขานะครับดวงตาแบบน่ากลัวออกแนวแบบเหมือนงูหลามเหมือนงูเหลือมตาออกจะคล้ายๆงูเหลือมนะครับ แล้วก็จะมีขาเล็กๆนะครับสี่ขานะครับให้ดูลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานด้วยมีเขี้ยวแบบสัตว์เลื้อยคลานซึ่งผมชอบดีไซน์นี้มากเป็นดีไซน์ที่คลาสสิกและมันดูเท่ดีนะครับสำหรับ Manda ตัวนี้ ต่อไปเป็นดีไซน์แบบที่สองเป็นดีไซน์ที่ผมว่าทำไมเขาต้องทำดีไซน์นี้ด้วยคือแบบทำไมไม่เอาดีไซน์โชได Manda มาโผล่ใน Destroy All Monsters นะครับนั่นคือโชชินเกคิ Manda ซึ่งตัวดีไซน์ตัวนี้ก็ใช้ในอย่างที่บอกคือในภาค Destroy All Monsters นะครับซึ่งหน้าตาของมันเหมือนงูอ่ะเหมือนแบบมันลดทอนความเป็นมังกรสักสิ้นเลย ก็คือมันต่างจาก Manda รุ่นอื่นๆมากอย่างแบบที่บอกคือมีคล้ายงูไม่มีขนนะครับ และเขามันก็โดนลดรูปหายไปนะครับดวงตาก็เปลี่ยนไปเยอะเลยดวงตามันดู เขาทำให้ดวงตามันดูเหมือนให้มันเป็นตัวเป็นดูเป็นตัวดีมากขึ้นน่ะคือมันต่างจากแบบแบบแรกที่ตามันดูแบบเสือกายตัวร้ายประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบอกตามตรงตอนผมเห็นครั้งแรก Destroy All Monsters ผมนึกว่างูอ่ะ <laughs> ผมนึกว่างูจริงๆอ่ะ เป็นดีไซน์ที่ผมไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบทำไมเขาต้องดีไซน์ให้มันเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมไม่เอาตัวที่แล้วมาใช้อ่ะ และแบบสุดท้ายนะครับ Final Manda นะครับอ่าตัวนี้ก็เริ่มเอากลับเอาแบบแรกเอากลับมาใช้อีกครั้งให้มีลักษณะเป็นมังกรจริงๆนะครับตัวสีเขียวนะครับ ซึ่งมีลักษณะการรวมเอามังกรจีนญี่ปุ่นเนี่ยมารวมกันนะครับและใบหน้าก็คล้ายโชได Manda ที่บอกไปคอของ Manda มีความหนามากขึ้นแล้วก็มีลักษณะให้ดูเหมือนแบบมีเขาเรียกอะไร แผลไม่สามแบบเหมือนแบบแผลแม่เบี้ยเล็กๆคล้ายงูเห่าแบบคอมันจะกว้างๆให้อารมณ์มันดูคล้ายๆกับการแผ่แม่เบี้ยอีกอย่างหนึ่งนะครับ และลำตัวของ Final Manda นั้นก็จะมีเหมือนหนามเป็นเหมือนแบบหนามงอกอยู่ตามตัวนะครับทำให้มันดูแบบอันตรายเวลารัดนะครับมันทิ่มแทงได้แต่นั่นแหละใน Final War มาโหกระจึงเดียวเอง ก็จบไปแล้วสำหรับตัว Manda ครับตัวต่อไปหลายคนอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักตัวนี้เพราะว่าใน Destroy All Monsters โผล่น้อยมาก โผล่มาคือแบบมันโผล่มาเป็นโผล่มาเล่นน้ำย่อยเล่นๆเฉยๆสู้ไหมไม่ได้สู้ด้วย นั่นคือตัว Varan นะครับ Varan ก็คือเป็นไคจูโตโฮโผล่ครั้งแรกในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในชื่อเรื่อง Varan นั่นแหละ มีสัตว์ประหลาดมีชื่อในหนังของตัวเองเลย ซึ่งผมก็ไม่เคยดูหนัง Varan นะครับก็เลยไม่รู้มันหนังเกี่ยวกับอะไรซึ่ง Varan มีความสูงห้าสิบเมตร มีลักษณะเหมือนกระรอกบินนะครับมีเหมือนเยื่อตรงแขนและขาแล้วก็ร่อนเหมือนกระรอกบิน และตรงหลังก็จะมีหนามบนหลังของมันนะครับผิวของ Varan ก็มีสีน้ำตาลอ่อนนะครับแต่ แต่บางทีในรูปก็เห็นว่ามันออกสีทองสีทองนะครับ ซึ่งจุดกำเนิดของ Varan นะครับ Varan เป็นสัตว์เลื้อยคลานโบราณนะครับก็คือรู้จักในชื่อวาราโนพอดนะครับซึ่งอาศัยในยุคไทรแอสซิกซึ่งมันสามารถ หนีหนีจากการสูญพันธุ์ในในหกสิบห้าล้านปีได้แล้วก็จำศีลอยู่ในทะเลสาบของญี่ปุ่นนะครับซึ่งชาวบ้านมองมันว่าเป็นพระเจ้านะครับ ซึ่งในหนัง Destroy All Monsters นะครับ Varan มีขนาดเล็กกว่าเวอร์ชันดั้งเดิมอย่างที่เห็นคือโผล่มาเห็นตัวเล็กมากเลย ซึ่งตอนหลังได้การอธิบายว่ามันยังเป็นรุ่นลูกอยู่อ๋อสุดท้ายคือตัวนี้เกิดสายก็ไม่ได้เอามาสู้ใช่ไหม ซึ่งทักษะของ Varan Varan ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยลำแสงอะไรได้นะครับ แต่ในเกมอ่ะมันสามารถปล่อยปล่อยเหมือนเป็นเหมือนพ่นเหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนควันที่อารมณ์คล้ายๆกับ Godzilla สมัยยุคต้นๆที่มันไม่ได้ปล่อยแสงมันปล่อยปล่อยไอไอ atomic breath อะไรแบบนั้นนะครับ และแน่นอนความสามารถกระรอกบินคือมันสามารถล่อนด้วยความเร็วสูงมากคล้ายๆกับลาดอนและอย่างที่บอกไปใน Destroy All Monsters มันไม่ได้มาสู้กับตัวไคจูอะไรเลยครับไม่ได้ต่อสู้คิงกิโดล่าอะไรเลย ที่ง่ายคือมันโผล่มาแบบโผล่มาเฉยๆอ่ะโผล่มาให้แฟนๆเห็นเป็นเป็น cameo ประมาณโอ้มี Varan ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้หลายคนน่าจะรู้จักอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็โผล่ใน Godzilla ยุคใหม่ด้วย นั่นคือตัว Baragon นะครับ Baragon เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายๆสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เป็นไคจูที่โผล่ในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ในชื่อเรื่อง Frankenstein ปะทะ Baragon มีหนังแบบนี้ด้วยเว้ย ซึ่ง Baragon เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีลักษณะคล้ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ผิวสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีหูที่แบบพับได้ หูพับได้ขนาดใหญ่ ซึ่งจุดกำเนิดของ Baragon นะครับ ก็แน่นอนคล้ายๆกับ Varan เลยก็คือมันฝังตัวใต้ดินและรอดชีวิตจากการสูญพันธุ์ในยุคไดโนเสาร์ได้นั่นแหละ ส่วนในยุคมิเลเนียมในภาค จี เอ็ม เค นะครับ ก็คือ Baragon เป็นหนึ่งในสามสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์เช่นเดียวกับ Manda และคิงกิโดล่านั่นเอง ซึ่งในยุคโชวะต้นกำเนิดมันก็ไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ในยุคโชวะมันสามารถยิงเปลวไฟจากปากได้นะครับ คล้ายๆกับ Atomic Breath ของ Godzilla เขาของมันสามารถเรืองแสงได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการขุดดินกระโดดไกลนะครับ แต่ในภาค จี เอ็ม เค มันไม่ได้ใช้ทักษะโป้พ่นอะไรเลย คือมันใช้ทักษะทางกายภาพสู้กับ Godzilla ตาขาวอย่างไม่ยอมแพ้ และสุดท้ายก็ พ่ายอย่างง่ายดายนะครับ เพราะยังไงก็สู้ ก็อดเวอร์ชันผีไม่ได้นั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกไปใน Destroy All Monsters นั้น Baragon โผล่น้อยมาก คือไม่ได้สู้เหมือนมาเหมือน Varan เลย คือแบบมาเป็น cameo เล็กๆแค่นั้นเองนะครับ เอาละครับ เราจะมาดูดีไซน์ของตัว Baragon กัน Baragon มีสองดีไซน์ด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือโชไดบารานะครับ โชไดบาราก็ที่บอกใช้ในแฟรงเกนสไตน์ปะทะ Baragon กับ Destroy All Monsters ซึ่งโผล่มานิดเดียว ซึ่งลักษณะของชุดนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลนะครับ มีหูเหมือนค้างคาวขนาดใหญ่นะครับ มีแขนแขนหน้าขนาดเล็กนะครับ มีเขาตรงกลางที่เรืองแสงได้นะครับ เขาตรงกลางเหมือนแรด ซึ่งใน Destroy All Monsters นะครับ ตัวชุดนั้นมันสีมันจะเข้มขึ้นนะครับ คือในเวอร์ชันเดิมสีออกน้ำตาลแดงนะครับ แต่คราวนี้คือสีมันเข้มเลยเพราะความเสียหาย ง่ายๆคือเบื้องหลังมันนะครับ ชุดมันเสียหายก็เลยไม่ใช้ต่อสู้คิงกิโดล่าด้วย เสียหายระหว่างถ่ายทำนั่นเอง หน้าตาก็เลยดูเปลี่ยนไปด้วย หน้าตามันดูแบบยังไงอะแหละ หน้าตามันดูเละ ดูเละๆแปลกๆอะ คือเหมือนชุดเนี่ย ชุดมันพังอะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่สุดท้ายก็ไม่ได้ออกมาสู้นะครับ และที่เจ๋งของ Baragon ก็คือ Baragon โดยดีไซน์นี้นะครับ ถูกเอามาใช้ในอุลตร้าแมนนะครับ เอามาดัดแปลงเป็นสัตว์ประหลาดถึงสามตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ เนรอนกานะครับ แล้วก็ต่อมามากุล่า แล้วก็เกโบล่านะครับ ซึ่งมันก็คือ Baragon ที่เอาชุดมาดัดแปลงนั่นเอง แล้วก็แบบสุดท้ายครับ จี เอ็ม เค บารา ก็อย่างที่บอกใช้ในภาค จี เอ็ม เค Godzilla Mothra and King Ghidorah Giant Monster All Out Attack นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ค่อนข้างน่ารักทีเดียว สีก็สีคล้ายๆแบบแบบก่อนนะ ก็คือเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ มีเขาตรงกลางชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับให้มาดูน่ารักขึ้นนะครับ ตาแบบตาเหมือนตามาสัตว์ลูกด้วยนมดูน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็จะมีฟันที่เป็นซี่เขี้ยวเห็นชัดเจนนะครับ ใบหูก็ถูกปรับให้มันดูเล็กกว่าหน่อยนึง แต่ก็ยังใหญ่อยู่นะครับ ให้มันดูแบบขยับได้แล้วก็ขยับดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งมันเป็นหนึ่งในไคจูที่ผมว่าหน้าตามันน่ารักดีนะ เสียดายที่มันตายอย่างน่าสงสารไปหน่อย ก่อนเนาะทำไมทำไมเอา Baragon เป็นสัตว์ประหลาดผู้พิทักษ์ก็ไม่รู้ เมื่อเทียบกับมอชาคิงกิโดล่า เพราะนั้นดูเทพมากเลยนะ Baragon นี่ดูแบบอ่อนไปเลยอะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับสี่สัตว์ประหลาดใน Destroy All Monsters ที่เหลือนะครับ ตัวอื่นก็ไปหาคลิปเก่าๆมาดูได้นะครับ ก็สัตว์ประหลาดตัวต่อไปจริงๆผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปเก่าแล้วว่าว่าเรื่องต่อไปคือ Biollante แต่ผมทำ Destroy All Monsters มาคั่นก่อนนะครับ ก็ขออภัยด้วย ตัวต่อไปครั้งนี้คือ Biollante จริงๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ผมมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะสอบถามอะไรมาสอบถามใน Facebook ได้ใน YouTube อาจไม่สะดวกตอบเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ